เพราะทุกๆวัน คนเราต้องใช้น้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภค ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีระบบสุขาภิบาลที่จะใช้สำหรับการขนส่งลำเลียงน้ำ การระบายน้ำ รวมไปถึงการบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำชุมชน ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ท่อในการลำเลียง ซึ่งชนิดของท่อที่นิยมใช้เป็นท่อส่งน้ำภายในอาคารนั้นได้แก่ ท่อเหล็กอาบสังกะสี เนื่องจากมีความทนทาน แข็งแรงและราคาไม่สูงเกินไป และท่อ พี วี ซี ซึ่งเป็นท่อที่นิยมใช้กันมากที่สุด เนื่องจากมีน้ำหนักเบาและสามารถทำการต่อได้ง่าย แต่มีข้อควรระวังคือ ไม่ควรใช้ในที่ที่ถูกแสงแดด เพราะจะทำให้ท่อเสื่อมสภาพได้ โดยทั่วไประบบสุขาภิบาลจะประกอบไปด้วย ระบบประปา ระบบระบายน้ำ และระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบประปา โดยทั่วไประบบประปาแบ่งออกได้เป็นสามระบบด้วยกันคือ หนึ่ง ระบบจ่ายตรงจากท่อเมนประปาหรือ Direct เป็นระบบที่ใช้แรงดันที่มีอยู่แล้วในเส้นท่อจ่ายตรงเข้ากับระบบประปาของอาคาร ข้อดีคือไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการติดตั้งถังสำรองน้ำและเครื่องสูบน้ำ ข้อเสียคือในบางพื้นที่อาจมีแรงดันน้ำไม่เพียงพอต่อการใช้งาน สอง ระบบอัพฟีด เหมาะกับอาคารที่มีความสูงไม่มากนัก และแรงดันน้ำจากท่อเมนประปาไม่สูงพอที่จะจ่ายน้ำขึ้นไปชั้นบนๆได้ จึงต้องใช้เครื่องสูบน้ำ สูบน้ำจากถังสำรองน้ำ จ่ายเข้าระบบประปาของอาคาร และไม่ควรสูบจากท่อเมนประปาโดยตรง ข้อดีของระบบนี้คือ ไม่ว่าน้ำประปาจะไหลแรงหรือไม่ ก็ไม่มีผลต่อแรงดันน้ำภายในอาคาร ข้อเสียคือ หากไฟฟ้ามีปัญหาหรือเครื่องสูบน้ำเสีย ระบบก็จะทำงานไม่ได้ สาม ระบบดาวฟีด การทำงานของระบบนี้คือ การแจกจ่ายน้ำประปาจากหอถังสูง หรือถังเก็บน้ำที่ติดตั้งอยู่บนชั้นดาดฟ้า ทำให้น้ำประปาไหลจากแหล่งเก็บน้ำไปตามท่อประปาของอาคาร โดยอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งหากเกิดกระแสไฟฟ้าดับ ระบบนี้ก็ยังคงสามารถจ่ายน้ำได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ทั้งนี้จะต้องขึ้นอยู่กับขนาดความจุของหอถังสูงหรือแหล่งเก็บน้ำนั้น สำหรับปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นภายหลังจากการติดตั้งท่อระบบประปา เช่น การเกิด water hammer นั้น มีสาเหตุมาจากการกระแทกของน้ำที่เกิดจากการเพิ่มขึ้นของความดัน และการเปลี่ยนแปลงความเร็วของน้ำภายในท่อ เช่น จากการปิดวาล์วอย่างกระทันหัน ซึ่งจะทำให้เกิดเสียงดัง สร้างความเสียหายให้แก่อุปกรณ์ต่างๆ และยังทำให้อายุการใช้งานสั้นลงอีกด้วย ซึ่งเราสามารถป้องกันง่ายๆ ได้ด้วยการติดตั้งห้องอากาศ หรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า Air Chamber ซึ่งเป็นท่อที่ต่อขึ้นมาจากท่อน้ำประปาของเครื่องสุขภัณฑ์แต่ละชุด ให้มีความสูงไม่น้อยกว่า สามสิบ เซนติเมตร หลังจากทำการติดตั้งระบบท่อประปาแล้ว จะต้องมีการทดสอบการรั่วซึมของท่อ โดยใช้เครื่องอัดน้ำเข้าไปภายในท่อให้มีแรงดันตามที่กำหนด ทิ้งไว้เป็นเวลา สอง ชั่วโมง หากแรงดันไม่ลดลง แสดงว่าท่อไม่มีการรั่วซึม ระบบระบายน้ำ ระบบท่อระบายน้ำภายในอาคารทั่วไปจะประกอบไปด้วย ท่อโสโครก เป็นท่อที่ระบายน้ำทิ้งจากโถปัสสาวะและโถส้วมทุกชนิด ทนทานต่อการกัดกร่อนได้ดี ท่อน้ำทิ้ง เป็นท่อที่ระบายน้ำทิ้งจากเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆจากครัวและจากเครื่องซักผ้า เป็นท่อที่ทนต่อการกัดกร่อนเช่นกัน ท่อระบายน้ำฝน เป็นท่อที่ระบายน้ำฝนจากหลังคา นอกชาน และตามบริเวณส่วนต่างๆของอาคาร โดยส่วนใหญ่แล้ว ท่อระบายน้ำที่นิยมใช้มักเป็นท่อเหล็กอาบยางมะตอย ท่อเหล็กอาบสังกะสี หรือท่อ พี วี ซี ซึ่งในการต่อท่อระบายน้ำต้องใช้ข้อต่อสำหรับการระบายน้ำเท่านั้น และหลีกเลี่ยงการใช้ข้อต่อฉากรูปตัว T ควรใช้ข้อต่อรูปตัว Y ที วาย หรือข้อต่อโค้งแทน เพื่อป้องกันการอุดตันของท่อระบายน้ำ และเพื่อป้องกันปัญหาน้ำไหลย้อนกลับ ดังนั้นในขณะติดตั้งควรทำการวางท่อระบายน้ำให้มีความลาดชันประมาณ หนึ่งต่อห้าสิบ และไม่ควรน้อยกว่า หนึ่งต่อร้อยด้วย สำหรับอุปกรณ์ที่ป้องกันไม่ให้เกิดกลิ่นเหม็นหรือก๊าซเหม็นจากภายในระบบท่อระบายน้ำทิ้งเข้ามาในอาคารนั้น เราเรียกว่าที่ดักกลิ่นหรือ แทรป ซึ่งอาศัยน้ำที่ขังไว้ในอุปกรณ์ดักกลิ่น ซึ่งสูงไม่น้อยกว่า ห้า เซนติเมตร เพื่อเป็นตัวกันกลิ่น โดยทั่วไปแล้ว อุปกรณ์มีหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งาน นอกจากนี้จะต้องมีการติดตั้งท่อระบายอากาศ ซึ่งเป็นท่อที่ต่อเข้ากับท่อน้ำทิ้งและท่อน้ำโสโครก เพื่อให้ระบบท่อระบายน้ำมีความดันสม่ำเสมอ ทำให้น้ำทิ้งและน้ำโสโครกไหลในท่อได้อย่างสะดวก สำหรับการติดตั้งท่อระบายอากาศนั้นอยู่ด้วยกันหลายแบบได้แก่ แบบ back vent คือการต่อท่ออากาศทางด้านหลังของที่ดักกลิ่นของเครื่องสุขภัณฑ์ไปยังระบบท่ออากาศที่อยู่เหนือเครื่องสุขภัณฑ์ หรือต่อออกภายนอกอาคารโดยตรง แบบลูปเว้น คือการต่อท่ออากาศเข้ากับระบบท่อระบายน้ำทิ้งที่มีเครื่องสุขภัณฑ์มากกว่า สอง ชุดขึ้นไป โดยทำการต่อท่ออากาศจากท่อระบายน้ำทิ้ง ณ ตำแหน่งก่อนที่จะถึงเครื่องสุขภัณฑ์ที่อยู่ไกลสุด และเดินท่ออากาศต่อเข้ากับท่ออากาศเมนของอาคาร หรือปล่องท่อระบายอากาศที่ชั้นบนสุดของอาคาร แบบ stack vent คือท่อส่วนที่ต่อจากท่อระบายน้ำในแนวดิ่ง เหนือท่อระบายน้ำในแนวระดับ ณ ชั้นสูงสุดของอาคาร วิธีการทดสอบการรั่วซึมของท่อระบายน้ำ หลังจากเดินท่อระบายน้ำเสร็จแล้ว จะต้องมีการทดสอบเพื่อหารอยรั่วของระบบท่อระบายน้ำเสีย ก่อนดำเนินการก่อสร้างวัสดุปิดบังแนวท่อ ซึ่งมีตัวอย่างซึ่งการทดสอบดังนี้ การทดสอบด้วยน้ำ สามารถทำได้โดยทำการอุดช่องเปิดทุกแห่งภายในระบบที่ต้องการทดสอบ แล้วจึงต่อท่อชั่วคราวให้สูงจากระดับท่อที่ต้องการทดสอบประมาณ สาม เมตร แล้วจึงใช้สายยางเติมน้ำลงไปในท่อจนถึงระดับที่กำหนด ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที หากระดับน้ำในท่อไม่ลดลง แสดงว่าท่อที่ทำการทดสอบไม่รั่ว ระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบบำบัดน้ำเสียเป็นระบบที่ใช้สำหรับบำบัดน้ำทิ้งจากห้องน้ำหรือห้องครัว ก่อนที่จะปล่อยลงสู่ท่อระบายน้ำสาธารณะ ซึ่งน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วต้องมีค่าตามกฎหมายกำหนดเพื่อความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม โดยทั่วไป ระบบบำบัดน้ำเสียจะประกอบไปด้วย บ่อดักไขมัน บ่อเกรอะ บ่อซึม ซึ่งเป็นระบบบำบัดน้ำเสียแบบดั้งเดิม ปัจจุบันเปลี่ยนมาใช้บ่อเกรอะ บ่อกรองไร้อากาศ และบ่อบำบัดน้ำเสียชนิดเติมอากาศ บ่อดักไขมันจะเป็นบ่อที่ใช้เพื่อดักไขมันออกจากน้ำทิ้ง ก่อนที่จะไหลเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสียของอาคารต่อไป ส่วนบ่อเกรอะจะเป็นระบบบำบัดน้ำเสียที่มีความสำคัญมากสำหรับแต่ละอาคาร และเป็นระบบที่มีความนิยมใช้กันมากที่สุด ซึ่งระบบการบำบัดน้ำเสียของบ่อเกรอะจะมีอยู่สามส่วนด้วยกันคือ การตกตะกอน การลอยของฝ้าไข และการหมักแบบไร้อากาศ และบ่อซึม ซึ่งเป็นระบบบำบัดที่นิยมติดตั้งไว้ต่อจากบ่อเกรอะหรือต่อโดยตรงเข้ากับท่อส้วมของแต่ละห้องน้ำ เป็นระบบที่อาศัยให้น้ำทิ้งจากส้วม ไหลซึมผ่านบ่อซึมออกสู่รอบๆบ่อ และปล่อยให้ไหลซึมผ่านชั้นดิน ซึ่งวิธีนี้เหมาะกับสภาพดินที่ยอมให้น้ำทิ้งไหลซึมผ่านได้ง่าย ส่วนในสภาพดินที่มีระดับน้ำใต้ดินสูง น้ำซึมผ่านไม่ได้ดี ควรเปลี่ยนเป็นบ่อกรอง หรือระบบเติมอากาศแทนตามความเหมาะสม